ตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองก็นอนหลับก็ย่างไปนั่งเล่นอยู่พู้นอยู่กับไปมุมท้องพุ่นนั่ง
มันเผาเพิ่นทั้งพุ่นแล้วว่าได้ไว้
มองนั่นล่ะมองเบ้าพุ่นล่ะ
โอ้เราเบ้าพุ่นน่ะ
มองเบ้าเนี่ยเราเที่ยวไปหาย่างเลาะเล่นอยู่ในหั่นน่ะ บ่ถือกินถืออายดอกน้ำมันน่ะ เป็นจังได๋พุ่น
อันนี้บัดนี้งวดนี้พระอาจารย์ฝันจังไหนเว้าสู่ ลูกหลานฟังแหน่
ก็คือฝันเมื่อคืนนี่ล่ะก็ว่า
ฝันว่าจั่งใด
เขาก็ย่างไปหากุฏจันทร์วิแล้วแต่ว่ากลายไปแล้วแต่ว่ามันบ่มีเห็นกุฏหลังหันเด้มันเป็นป่านะ ก็เลยเห็นงู มันอันเลี้ยงกันอยู่3ตัวเขาก็เลยกำออกกำมือมาเขาก็ยกมามันก็ดิ้นดาวเดียวดาวเดียวอยู่
งูสามตัว พระอาจารย์
งูซ้ำกันเป๊ะเลยเด้ซ้ำกันบ่ยาวบ่สั้น ตัวซ้ำกันพร้อม คือจังตัวเขาปั้นรูปเอาจังซี่นะ มานี้ มื้อเช้าไปบิณฑบาตก็เลยย่างคุยกันไปนะ บอกกันมาหาดอกมื้อคืนฝันตีเลขเด้อ จับ พองู3ตัวเลยจับขึ้นมาแต่ว่าจับมือเดียวเถอะ
ครับ
เอาผมฝันผมก็จับ3ตัวแต่ว่าผมจับทางซ้ายตัวนึงจับทางขวา2ตัวซั่น ผมก็จับได้งู3ตัวกันว่าซั่นเอา
ผมพูดอยู่คนละกดฝันตรงกันเลย
ฝันคนละมือหั่นน่ะคนอยู่เพื่อนน้อง เจ๊อึ้งนะ
เออครับฮู้อยู่
เอา
บ้านนี้อันเพื่อนแปลว่าจังไดทางพุ่น
พวกกันอันเดียวกันนั่นตัวงูมันก็
คันแม่นกำเอามือหานี่เนาะ คันแม่นผมแปลดิ หามือนี่กำบ่ กำหากำกับเก้าคือกันมือข้างหนึงนี่เดี๋ยวแต่ผมแปลงูกับสามตัว สิแปลคือกันบ่
จังว่าทุกข่อยยังบ่ตีคนมือดอกทุกข่อยตีสองตัวนึง
อันนี้ <laughs>
<laughs> เอานำพระอาจารย์พระอาจารย์ตีว่าจั่งใดเว้าสู่ฟังจ้ะ
ตีไว้73นี่ล่ะ 73แต่ว่า
73 อาจารย์เพิ่นว่า
ก็เลยบอกแต่ของแต่ว่าของข่อยก็ยังคือบ่ฮอดอันตัวสูงดอก แต่ถ้ามันสิเบิ้ลก็คือสิบ่แม่นไปแม่นไปแม่นนี่เป็น8มันสิบ่แม่นดอกก็เลยว่าเขาก็สิตีลดลงมาหาคือเก่าไปเป็น3ตัวนะ
สามตัว
ว่าทุกข่อยก็มันก็บ่ได้หลายพรรษาก็บ่ได้ก็ตีหาไปก่อนนะ
โอ้นะก็เข้ากันตัว
คัน 8 8 9คือสิบ่ฮอดดอก คัน7คันตี7ก็ได้อยู่แต่ว่ามันบ่แม่นดอก775 773จังซั่นมันเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะ
แม่นบ่ผมก็ว่าอยู่ดิ คันงูจังซี่แตะเก่ามันสิมาเป็นห้านี่ล่ะเป็นหลักเด้
ก็กำนี่แหมกำมือเดียวไปดินดาวดิวดาวดิวดาวดิวอยู่ ยังมาอ้างจารย์วีอยู่ดี
เห็นงูฝันพร้อมกันสององค์เลยเนาะจ้ะ พระอาจารย์อยู่กุฏิใกล้ๆกันแล้วฝันคือกันแต่คนละมือแม่นบ่จ้ะ
คนละมือ
คนละมือ ฝันเห็นงูสามตัวแม่นบ่จ้ะพระอาจารย์
สามตัว
อันดินแดวๆเลยบ่จ้ะยกขึ้นเลยบ่จ้ะ
มันก็จับหางมันโยกขึ้น
โอ้ฝันคือกันเลยสององค์เลยอันสองมือซ้อนคนละมือแม่นบ่จ้ะ
แม่น
บาดนี้พระอาจารย์อันที่ว่า714ที่พระอาจารย์โทรไปบอกกันเลขเพิ่นได้มา
กองสลาก
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่พุ่นบ่จ้ะ
แม่น
เพิ่นเป็นแม่บ้านอยู่ในกองสลากทำความสะอาดอยู่ครับ
นี่ละให้มาตอนนั้นก็อันเที่ยงเกือบบ่าย บ่ายกว่าแล้วเนาะพอทีเนาะ ก็ไปซื้อน้ำพระอาจารย์อยู่ซื้อ714เนี่ยล่ะบักคักๆพุ่นล่ะ แต่ว่างวดนี้จังได๋พระอาจารย์ก็ขอให้ในเด้อจ้ะขอแล้วก็ให้โทรมาถามหรือว่าสิให้โทรไปบอกหรือจังได
โทรไปบอกดอก
<laughs> จ้ะ พอให้ลงให้ FC เบิ่ง FC ก็จับตามองนำกันดีๆเด้อจ้ะนี่ล่ะมองนี่นะแม่นคักแม่นแน่นี่ พระอาจารย์ก็เลยมาตัดซื้อเนาะจ้ะเนาะตัดซื้อ7117 14พอที่ก็ไม่พิมพ์ฟาดแต่ตัวนี้แหล้วบักคักนี่14นี่ล่ะเอาอย่างคัก นี่ล่ะจ้ะงวดนี้ก็จังใดก็ติดตามมาเว้าสู่กันฟังแบ่งปันกันเนาะจ้ะพระอาจารย์ว่าสิให้ได้คักๆพุ่นละ เดี๋ยวสิไปขอให้สิไปสวดขอพุ่นละ แต่ว่านี่ฝันดีแล้วเด้อจ้ะนี่357พระอาจารย์ตีให้เนาะค่ะเห็นงู สามตัว แล้วก็73แล้วก็53เด้อจ้ะ นี่ล่ะจ้ะงวดวันที่2พฤษภาคม2566เด้อจ้ะ มาตามแล้วล่ะปู่วัดป่าเฮานี่ล่ะสิให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ
อ่าน พระอาจารย์ที่เอาอ้างเพิ่นซื่อๆเพิ่นสิบ่มักนำแบบที่กันว่า
ว่าเพิ่นสวดเพิ่นกุ้งดอกเพราะว่าเพิ่นสวดแม่นอยู่เด้สวดยามใดเพิ่นเป๊ะๆเด้แต่ว่าหันเพิ่นซื้อนำนี่มันนี่บุย ส่วนมากเพิ่นนี่บ่ซื้อ บอก เพิ่นบอกบ่มาตลอดนะถือตลอดนะเพิ่นลางเที่ยเพิ่นก็สวดเทียน แต่ว่าลางเที่ยเพิ่นก็ไปสวดอยู่ทางพุ่น แต่หันไปก็ต้องให้เพิ่นนั่นไปเฝ้าเพิ่นย้านเพิ่นอยากออกย้านจักหน่อยเพราะมันดึก มันสวดโดนเด้อพวกนี้ บ่ได้สวดคนหนึ่งคนเดียวเนาะ
สวดส่วนมากสวดมื้อวันพระบ่คือจังได
สวดมื้อใดก็ได้แต่ว่ามันดึกหลังจาก6 ทุ่มไปแล้ว
โอ้ยมันก็ย้านแล้วเนาะคันว่าหลังจาก6
ไปย้านอย่างเดียวมันบ่มีแนวย้านนะ ก็ ย้านแต่บ่ทำแง่ล่ะ <laughs> ต้องไปหาเมืองหม่องไว้ซะยามเว้น คืนนั้นไปมันต้องมานอนแต่เว้นโลดให้ตัวตื่นประมาณตี 1ไปตี 2นี่ออกมานั่งเล่นอยู่นี่ นั่งเล่นอยู่นี่ก็นั่งอยู่ก็ได้ยินดอกก็ออกมาคุย ก็บ่อยากให้เราได้ยินแล้วจังซี่นะ มื้อนั้นข้อยก็มานั่งสูบยานี่ ขึ้นตะกี้เขาอยู่กุฏิเก่าเนี่ยตะกี้มันหกเนาะอยู่นี่
โหแล้วป่านลงภาพเลยอยู่นี่
เออ บัดผู้ใดอันก็จะว่ามันมีอันตายยังอะไรอยู่นี่อยู่หมู่ต้นแก่นี่แหละ ว่านะ มามึงเลขก็น่าดอกก็เลยว่า ว่ายิสวดนั่นล่ะว่ายิมันปู่ศาสตร์สวด พอได้ยินเสียงคุยกันก็เขาก็นั่งอยู่บังอยู่ต้นแก่ต้นนี้แหละนั่งฟัง งวดน่ะซื้อนี่ก็ถือ เจ็ดลวดงวดลวดเนาะยายอ้วนจุดแจงหัวเนาะ ซื้อเทียละสองตัวหนึงบ่ได้ซื้อหลาย ตีไว้357ค่อยน่ะ
357
เออ
เอานำพระอาจารย์โลดจ้ะ
ตีไว้357
สามตัวนี่357บ่ครับ
แม่น
ถ้าสองตัวละบัด
สองตัว สองตัวก็ตีไว้อันตัวนั้นล่ะ73หั่นล่ะ
73
เออ บ่เบิ่นหรอกเด็ก
นี่เด้อจ้ะ
หนึ่งพระอาจารย์มันบอกล่าสุดไม่พิมพ์714
แน่
มันเข้า17 71นี่
เอา 71
คือกันแล้วกับอัน ส่วนของข้อยฝันไม่เฮ็ดกุหลาบอีกแล้วใหม่ๆเนาะ
เขียนชื่อ
ฝัน เขาเจ้าที่หมกโจกให้สองอัน ดวงงามซ้ำกันซั่นงามซ้ำกันบ่มีหมุตีดอกซั่น โอ้จกกระจิตจิตบ่ซื้อเด้อเลขสิผีบ้านดอก ก็เลยไปบอกกันอาจารย์ครบ อาจารย์ครบว่า เลขที่ออกมันจำเป็นต้องงาม อาจารย์ครบก็เลยซื้อ5คูณ5ก็ออก77
แสดงว่าฝันแม่นเด้เนาะจ้ะ
แต่ว่าล่อคาเกาะหม่องเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กองสลากเนาะแม่นบ่714นี่ ก็มาอีหลีเข้าอีหลี
ช่วงทำวัดยามมื้อแลงก็ อันอยากพ้ออันอยากเห็นเขาก็ ถามเอาก็บ่ช่วงสวดทำวัดเจ้าก็บอกว่า มื้อนั้นใกล้ๆใกล้ๆมื้อเลขออกสุมาหากูแหน่เด้อมาคุยกูแหน่เด้อ
อื ม สิมาเลยแม่นบ่พระอาจารย์
แม่นได้ยินบ่ได้ยินเสียง ตะกี้เห็นตะกี้ช่วงข่อยถือฤดูมันมีมาอยู่นำข่อยผู้หนึงลูกน้องข่อยนี่ล่ะ ลูกบักย่าลูกอีแอดนี่นะ
โอ้บักตัน
แขนงอๆน่ะ
บักแขนงอน่ะ
เออจนมันตายบาดนี้ เอามัน ข่อยบ่เคยกินเป๊ปซี่ข่อยก็กินแต่เป๊ปซี่เอาตายบ่กูบันวะ บาดนี้เขาเจ้าไปเมือง นี่ล่ะวัดป่าหนองผือเนี่ย
ครับ
เขาเจ้าไปหาผู้เมสซี่อั่น แล้วว่า ลูกเจ้าบ่ได้ไปไสดอกอยู่นำอาจารย์สัน
อืม
เขาเจ้าก็อยู่จักอาจารย์สันแม่นบ่ล่ะแต่คนที่ก็ยังรู้
เออ <laughs>
ตู้เย็นเด้อๆมันก็เปิดเอ้า ค่าเนี่ยดอกมันก็หามึงแต่เป๊ปซี่เนาะ มันยิงยาไปที่นอนกูมึงอย่ามาเด้อกูเศร้าแขนมึงถึงมึงบ่ได้ไปทางใดเด้อก็แล้วสิเนาะ แล้วตานี่เที่ยวเปิดประตูเที่ยวเปิดอยู่โอ้บ่ได้นอนก็เลยไปบอกแม่มันซื้อเป๊ปซี่ไว้ละหลายเด้อเนาะ จงมันกวนข่อยอั่น
ค่ะก็ตามต่อให้เลยเด้อจ้ะ เลขพระอาจารย์ฝัน เห็นงูสามตัวนี่ล่ะจ้ะได้จับงูขึ้นมาดิ้นแดวแดวอยู่เพิ่นว่า พระอาจารย์สององค์ฝันตรงกันแต่ฝันคนละวันจ้ะ เพิ่นเลยตีเลขให้357แล้วก็73แล้วก็53เด้อจ้ะ แต่ว่ามองเลขที่แม่บ้านเพิ่นทำงานอยู่กองสลากพุ่นละญาติพี่น้องนี่ล่ะเนาะค่ะเพิ่นให้มาล่าสุด มื้อเลขออกเลยเด้อจ้ะ โทรไปบอกพวกที่ก็แม่พิมพ์นี่714นี่จังใดจะตามต่อมาให้อีกเด้อจ้ะพระอาจารย์ว่าเดี๋ยวคันได้ปุ๊บก็จะโทรหาปั๊บเลยเพิ่นว่าจ้ะ จะมาเว้าสู่กันฟังแบ่งปันกันเนาะจ้ะเพราะว่าแม่นคัก นี่ล่ะจ้ะอันนี้ก็เอาเลขฝันพระอาจารย์เว้าสู่ฟังเด้อค่ะนี่ไปตามฮอดมองฮอด วัดละเนาะค่ะเนาะให้โชคให้หมานร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้องวดวันที่2พฤษภาคม2566นี่ล่ะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
เลยย้ายขึ้นมาย้ายขึ้นมาบัดนี้มื้อนั้นคนเมื่อบ้านบ่จานวิ จานวิแหละยัดมันไว้